หลงทางครับ ทุกคน
ทาง เที่ย ต้นไม้ห้างครับ
ต้นพึ่งต้นไม้ห้าง อ้ออย่างเนี้ย
ยำนอ
ยำนอ
ใส่งา
งามมากเนาะมืดนะ
โอ้หัวปลาทูโมโกะนี่
มา
เข้าใจ
งู ปลาขี้โคไม้กวาดเนาะ ไม้กวาด ปากกระบอกอะ <laughs> กระดาษกระดาษกระดาษ กวาดบันไดครับ งวนจาง รอยพุทธบาท เหมือนมากครับ ขณะนี้กำลังจะขึ้นดอยหนองจอกครับวันที่สอง
ผ่านไป
วันที่สองผ่านมาผ่านไป ขึ้นพระพุทธบาทดอยหนองจอก
เอาละครับ
วันที่สองแล้วครับ หลงทางครับ ทุกคน หลงทางครับ
มันมีเป็นที่เหรอจะไม่สร้างเนี้ย
เอาการขึ้นมาเร็ว
ยางแห้งมันต้องวอนเขาต่อช่วยๆวอน
เข้าใจไปได้แห้งเรียดเนาะ
วอนชื่อเข้า
เอาการขึ้นมาแล้วครับการขึ้นมาแล้ว
ครับพัฒนาครับ
นักพัฒนาการขึ้นมาแล้ว
ทำทาง เที่ย
ฮัลโหล
ไปสู่รอยพระพุทธบาทหนองจอกนะครับ
พระพุทธบาทหนองจอกเกือบจะถึงแล้ว
วันนี้ นึกว่าจะหมู ที่แท้ก็เป็นหมูเขี้ยวตันครับ เพราะว่าไม้ล้มขวางทางเยอะ เนียน
นี่ต้นยังอ่ะให้งด
ต้นพึ่งครับต้นไม้ห้างครับ
ต้นพึ่งต้นไม้ห้าง
ห้างไม่เหียดไม่เหียดไม่ห้าง พึ่งมีนั่งตัวพึ่ง
เตียงว่ะนี่มันมากถึงฮะ
บ่หัวเอาของเข้า
กินข้าวครับ ทุกคน อ้ออย่างเนี้ย ตำส้มรวมนะครับ <laughs> ตำส้มรวม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่ ตำหมู
มันยอดมาก
มีนอมี หมูยอ มีเส้นมะละกอเนี่ย
เอามานอกบ่ะ
แหกขวางเงามาเฮ้ยแหกขวางกินแล้วมันจะขี้รถอ่ะ
อันนี้ เนี่ยนะลืมไปแล้วฮัน
มาคือเนาะ
บ่ฟักบ่ฟักบ่ฟัก
แกงฟัก
แกงบ่ฟัก นี่ก่อนครับ ที่ไหนทางใด
เทวดาอารักษ์ ครับกินข้าวกินน้ำ ครับ ก็ เนี่ยกันแล้ววันนี้ ทุกคน ประสบผลสำเร็จรุ่ล่วง
มาครับทุกคนมากินข้าวด้วยกันครับ เม ยังไง
น้ำนอน
ยำนอ
ไข่งา
ใส่งา
โอ้
กา
อันนี้ซาปลาทู
โอ้ซาปะทูซาปะทู โอ้ซาปะทูเน็ตแล้วก็ ดูดน้ำข้างนอก <laughs> บุดนะ เนี่ย ยำรวม
รวมฮิต
ตำรวมตำรวม
2 hours later.
อันนี้ซาปะทูครับผม
โอ้หัวปลาทูโมโกะนี่
นี่ แองอุ้ย
ก่อนอ๋อมันเชียงเอาแฮม
กล้องกูได้มึงบนก่อนนะ
มา
อันนี้อย่างโลโจโลเดี๋ยวก่อนเถอะ ลง
ยำมะเขือ
โอ้ย
มาครับทุกคนกินข้าวด้วยกันครับ
ก็โอเคนะครับเพราะว่า เขาอู้กันนะครับเข้าใจกัน ว่าเจ้าปัญหานะครับ
ว่ากันมาแล้วครับไอ้ล่ะ
มาครับมาครับ วันนี้เป็นว่าที่เป็นเกิดนั่นกับว่าผู้ว่าจะมาบ่ได้หัวมันจะไปตังนั้นไปดังกันบอกเป็นยังครับ ผู้ว่าเขาต้องคิดวันนี้ครับพอดี รถนักรถเยอะมันก็เลยเกิดทำอานเป็นบักเกิดเป็นบักอู้เป็นบักว่าอย่าง มันกลัวเขาไปดังฟืนดังไฟ
เรากินก่อนนะครับ
นะครับ ครับกินข้าวก่อนเนอะนะครับเนาะกินข้าวอันนี้ก็เล่าเล็กๆน้อยๆเนาะที่ว่ากินข้าวตอนนะครับวันนี้ก็
งู
โอ้
กวาดขี้โค
ไม้กวาดเนาะ
แปลงไม้กวาด
ไม้กวาด
นี่ทำไม้กวาด
ตาก
ทำไม้กวาด
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
พี่โค ทำ
น้ำตาล
คนตังขึ้นสวรรค์ <laughs> พอขโมกะพอขโมกะ พอขโมกะ <laughs> กระดาษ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 
อ๋อนี่ก่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ฝีมือพี่งาครับผมนี่
2 hours later.
<laughs> เอาเลื่อมเลื่อมนะเอาเลื่อมเลื่อมเลยนะ เอาเลื่อมเลื่อมเลยครับ เดี๋ยวครูบาเจ้ามันจะขึ้นมาทางนี้ครับผม กวาดบันไดครับ นี่ ใส่แล้วครับผม แล้วก็นี่คืนนี้คืนนี้คืนนี้ คืนนี้คืนนี้คืนนี้ประบดปูนนี่ปะพริกงวนพอดีครับผมยอมมาถึงบนยอดดอยครับ งวน จาง จางมาแล้ว ยังไม่ถึงเลยครับทุกคน กดต่อแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วครับ
นะครับ
ถึงแล้วครับ
สถานที่จ้างนอนแล้วนะครับ
ถึงสถานที่ พุทธบาทหนองจอก นี่อันนี้เป็นมงจางนะครับ มงจางครับมงจางมานอนนี่เลยนะ
แม่นปะ
เฝ้าหอย แม่นักก้าวเนี่ย นี่ เนี่ยเตียวลัดนี่เลย
หอยมัน
ถึงแล้วครับ พระบาทหนองจอก นะครับรอยพระบาทครับ รอยพุทธบาท เหมือนมากครับ รอยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาทหนองจอก
ดอยพระพุทธบาทหนองจอก
พื้นที่ตำบลแม่ลาน
ตำบลแม่ลานอำเภอลี้ จังหวัดลำพูนของเราครับผม
แล้วมึงจะหอนอย่างไร
กะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถึงแล้วครับ
อิมังพุทธปะตะวะลังอาหังวันตามิสัพปตาอิมังพุทธปะตะวะลังอาหังวันตามิสัพปตาอิมังพุทธปะตะวะลังอาหังวันตามิสัพปตา จับมือพระบาท
อ้าว หานโปย
ครับ ชา รอยพุทธบาทครับ พระพุทธบาทหนองจอก ตำบลแม่ลานอำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับผม มาถึงแล้วครับวันนี้มาช่วยกันพัฒนาครับผม บนยอดดอยแล้วครับ
ไปลุง พอ เต็มแล้ว
ฝนตกครับจุ่มเย็นแล้วครับผมจุ่มเย็นจุ่มเย็น
แล้วมันจะหูตึกเหงา
A few moments later.
นี่บุญนะฮะ
ความจุบความเย็นแก่ ลูกหลานกูคนครับผม <laughs> ฝนตกแล้วครับ ฝนตกมาแล้วฝนตกมาแล้ว ฝนตกครับ
ฝนตกหน่อยๆ
ฝนตกใหม่ๆ
ฝนตกลงมาตุย
เหมาะจ้างมาก็จะได้ถ่าย ยัง เริ่มจะถ่ายตัวมันเนอะ
<laughs>
ลงซอยคนขยับมา
ได้ เนียบเลยครับผมเนียบเลย งอน เนียบเลยด้อสุดยอดครับผมสุดยอด
ได้ โอเคโอเค
เดี๋ยวขึ้นไปพูดแหม แต่มันเหมาะ แล้วกว่ามัน
คุณแต่มีที่ไหน เนี่ยครับ
2 hours later.
เอาดีหูดอย เอ๊ะแต่ว่านี่ต่างเหมาะเนาะแกเนาะ มันดี แบกกับตึง เอา15 โล เป็นตาลนี่เนาะ เป็นตาลทรายอ่ะ รับไง
สวัสดีครับจะกลับแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยพัฒนาบาทหนองจอกกับพระพุทธบาท ขุนหาด วันนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
เย้ เย้
<laughs> แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ถ้ายังจะว่าไอ้ตึ้งตักง่ายแล้วเหรอ
เบรกกับมัน
ถ้ายังจะว่านี่ตักง่ายไหม ยังชอบเร็วอะไรเดี๋ยวต่อ โอ้ยกูจะออกมาแล้ว